สวัสดีกันอีกครั้งหนึงนะครับผมเบาเล็กตัวฮานะครับอยู่กับช่องสูตรหลวงปู่ดูไบ Channel นะครับ ช่องแห่งการแบ่งปันตัวเลขนะครับ เพื่อจะนำตัวเลขนะครับมาให้ท่านผู้ชมนั้นเป็นตัวเลือกนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นเลขเด่นไทยรัฐนะครับของงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับยังคงเป็นเลขที่น่าลุ้นเสมอนะครับ ในการจับคู่ตัวเลข 2 ตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้สูตรตัวเลขตัวเดียวนะครับเพื่อมาเปรียบเทียบจับคู่ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยการนำตัวเลขตัวเดียวนะครับที่เข้ามาตลอดนะครับงวดนี้เราได้เลข 7 กับเลข 2 นะครับ แล้วก็ในตารางนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราจะได้เลข 7 นะครับเป็นตัวเลขเด่นนะครับ เราจะนำเลข 7 นะครับมาจับคู่กับตัวเลขใกล้เคียงทั้งหมดนะครับเราจะได้เลข 2 ตัวดังนี้นะครับนั่นก็คือเลข 79 75 73 70 นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากตัวเลขในคลิปนี้ไว้พิจารณาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมหรือผู้ที่กดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ บุญนำพาเทวดารักษานะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงประสบความโชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ